หญิงแม้นหย่อนภาพเมื่อ ห้า ปีที่แล้วการันตีสถานะแมทไฮโซพก เคลียร์ชัดกระจ่างทุกข้อสงสัยสำหรับประเด็นจับมือของแมทภีรนีย์และไฮโซพก ที่สาวแมทถูกโยงเป็นมือที่สามในขณะที่ทุกฝ่ายออกมาเคลียร์รวมถึงสงกรานต์เตชะณรงค์ ออกมายืนยันว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วไม่มีอะไรแบบที่ทุกคนคิด และล่าสุดเพื่อนสาวอีกคนของแมทอย่างหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคนหรือหญิงแม้น ได้ยืนยันอีกเสียงว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆโดยหญิงแม้นโพสต์ภาพลงสตอรี่อินสตาแกรมหญิงแมนเป็นภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นภาพที่แมทไฮโซพกร่วมเฟรมถ่ายรูปกับแก๊งเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดหญิงแม้นโดยระบุข้อความบอกว่า เพื่อนกันจ้านี่รูปจากงานวันเกิดดิฉันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากนี้พบว่าเพื่อนๆหลายคนก็พากันแชร์ความจริงให้ชาวเน็ตเข้าใจตรงกันกับความสัมพันธ์ของแมทไฮโซพก เป็นเพื่อนกันจริงๆและเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันมานานแล้ว